Mom Nan Channel, where family fun happens.
มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะ สระอือแบบไม่มีตัวสะกด
สระอือเออเออรู้จักสระอือหรือเปล่า สระอือลากเสียงให้ยาวมาเรียนรู้สระอือกัน มออืออ่านว่ามือ ทออืออ่านว่าถือ ซออือไม้โทอ่านว่าซื้อคออือไม้เอกอ่านว่าคือ เริ่มด้วยพยัญชนะ เติมหลังคาข้างบนสิจ๊ะ แล้วขีดสองทีนี่แหละจบด้วยออคือสระอือใน หรือของตั้งชื่อ สั่งซื้อ ซื่อสัตย์ หนังสือ กิ้งกือ เหล่าลือมือเช้า เด็กดื้อแบมือ หูอื้อ หารือ สะดือ กระบือสระอือสนุกจริง เริ่มด้วยพยัญชนะ เติมหลังคาข้างบนสิจ๊ะ แล้วขีดสองทีนี่แหละจบด้วยอคือสระอือใน สระอือสระอือแบบนี้แบบที่ไม่มีตัวสะกด ความสนุกมีแต่เพิ่มไม่มีลดเรียนจบเขียนได้ทันที
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ